รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำสัปดาห์นี้ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายอาทิเช่น การรณรงค์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโดยสภานักเรียนของโรงเรียนบ้านเขาพระจังหวัดสงขลาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 กิจกรรมบูรณาการโครงงานคุณธรรมสู่ทักษะอาชีพของโรงเรียนสลอยเสรีวิทยาจังหวัดแพร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ การขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning บูรณาการแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านหนองบัวจังหวัดเพชรบูรณ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 การบริหารจัดการด้านขยะและสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนยางโกนวิทย์จังหวัดอุดรธานีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 และในช่วงพุธเช้าข่าวนักเรียนประจำสัปดาห์นี้ขอนำเสนอมัคคุเทศก์น้อยของโรงเรียนวัดแสลงเขมราชวิทยาคารจังหวัดจันทบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1รวมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำวันพุธที่ 10 พฤษภาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 7:30 น.เป็นต้นไป